ถ้าให้วิเคราะห์นะ การไม่ได้แสดงไม่เก่ง แต่ไม่มั่นใจต่างหาก
ไม่มั่นใจ
ใช่ แม่ทัพที่ไม่เชื่อมั่นในดาบตัวเองก็ตายในสนามรบได้
คำพูดโตมาก
การแค่ต้องเชื่อมั่นในตัวเองไว้นะ ว่าการทำได้
อืม แต่เอาจริงๆนะ เราเริ่มไม่แน่ใจแล้วด้วยซ้ำว่าเราชอบการแสดงหรือเปล่าอะ
เอาจริงนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ที่ว่าเล่นมาหลายเรื่องแล้วนะ
เล่นเรื่องไหนที ก็เอากลับมาคิดที ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ ไม่ต้องไปคิดมากเลย ยิ่งคิดก็ยิ่งหาคำตอบไม่เจอ สู้ทุ่มสุดตัว แล้วค่อยตัดสินใจหลังจากที่ทำเต็มที่แล้วก็พอ
อืม